กลับเข้าสู่รายการค่ะ Rubber Channel นะคะสถานียางพาราไทยสตาร์ทีวีในช่วงเบรกที่สองค่ะอย่างที่ได้เรียนท่านผู้ชมไปนะคะในช่วงเบรกแรกๆเลยนะคะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมหลายๆท่านโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางค่ะมารู้จักกับพาราแคปนะคะหลายๆท่านอาจจะเคยใช้มาบ้างแล้วนะคะหรืออาจจะรู้จักแล้วบ้างนะคะแต่วันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักให้ลึกมากกว่านั้นประโยชน์ที่เราได้คืออะไรวันนี้เรามีผู้รู้ผู้ประดิษฐ์นะคะผู้คิดค้นแล้วก็เป็นเจ้าของด้วยมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้นะคะเอาละค่ะตอนนี้ค่ะดิฉันนะคะได้นั่งอยู่กับคุณอนุชาคจิตภักดีนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทค่ะ Interpru Engineering จำกัดนะคะและก็รวมไปถึงค่ะคุณสุภเลิกนะคะการจนาวิบูลย์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท Interpru Engineering จำกัดด้วยเช่นกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ยินดีมากๆเลยนะคะที่ได้เจอเจอแล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านค่ะที่รับชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง
ครับ
คงจะดีใจนะคะแล้วก็คงจะลุ้นกันอยู่ว่ามีอะไรนะคะที่จะมาช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่จะได้ผลผลิต ได้มากขึ้นนั่นเองนะคะต้องขออนุญาตถามก่อนนะคะเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเคยจะเจอกันเป็นครั้งแรกด้วยในวันนี้นะคะดูหน้าตาหล่อๆเอาการเลยนะคะ แต่ตัวสบายๆกันเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะอันดับแรกก่อนเลยนะคะ บริษัทนี้จัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำพาราแคปอย่างเดียวเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
โอ้นี่จำเพาะเจาะจงเลย
ใช่ครับ
คือเพื่อชาวสวนยาง
เพื่อชาวสวนยางโดยเฉพาะ
ต้องเท้าความก่อนว่าทำไมอยู่ดีๆเอ๊ะทำดีกว่าทำไมไม่ไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นมีผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรเยอะแยะมากมายทำไมต้องเลือกเป็นยางพารา
เนื่องจากว่าพื้นฐานเรามาจากเนื่องจากผมเป็นคนใต้ด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็มีสวนยาง
ค่ะ
เราก็เห็นว่าชาวสวนเนี่ยเวลาช่วงหน้าฝนเนี่ย ผลผลิตต่างๆเนี่ยจะไม่ได้เต็มที่นะฮะ
ค่ะ
ก็คือฝนตกหยุดบ้างกรีดบ้างทำให้รายได้ของครอบครัวเนี่ย ของ หลายๆหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ไม่ ไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเราเองในฐานะที่เป็นเจ้าของสวนเนี่ย
อืม
ก็อยากจะได้เพิ่มขึ้นนะก็เป็นที่มาของว่าเราจะทำยังไงให้สู้ธรรมชาตินะครับ
ค่ะ อืม
ก็เลยคิดว่า โจทย์แรกที่เราตั้งไว้ก็คือเรื่องของ ติดตั้งต้องง่ายก่อน เพราะว่าปริมาณสวนยางเนี่ย
เยอะ
เยอะมาก ถ้าเราติดตั้งยากนะฮะ ก็ทำให้ไม่มีการใช้งาน
ในหนึ่งไร่เนี่ยปกติแล้วประมาณสักกี่ต้นดีคะ
โดยเฉลี่ยประมาณเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบต้น
เจ็ดสิบถึงแปดสิบต้น
โอ้โหเนาะแล้วถ้ามันติดตั้งยากๆเนี่ยท่านผู้ชมลองนึกภาพนะคะกว่าจะติดตั้งเสร็จเนี่ยนะคะฝนก็คงตกอีกรอบหนึ่งแล้ว
ครับ ก็
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
เออ
โจทย์แรกคือที่ผมเราเราทำผิดพลาดก็คือต้องติดตั้งง่ายก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วพอเราตีโจทย์แรกได้นะครับโจทย์ที่สองตามมาคือต้องทนทานด้วย
อืม
นะฮะไม่ใช่เกษตรกรซื้อไปแล้ว ใช้แค่ฝนเดียวสองเดือนก็ผุพังไปมันก็ทำให้สิ้นเปลืองของเกษตรกรอย่างนั้นนะฮะก็เลย
ค่ะ อืม ทีนี้ แปลว่ากว่าจะได้สิ่งที่เรียกว่าพาราแคปมา ใช้ระยะเวลาในการเขาเรียกว่าวิจัยดีไหมคะ
ครับ
ครับ
วิจัยนานแค่ไหน
ประมาณสองปี
สองปีเลยนะคะ
Product กว่าจะออกมาสู่ตลาดได้ใช้เวลาปีกว่าๆทดลองกันแล้วทดลองกันอีกนะฮะ
แปลว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรดีคะ
มี
เอ่อดีไซน์รูปแบบก่อน
วิวัฒนาการ ครับ
ครับผม
ดีไซน์รูปแบบหลังจากนั้นได้รูปแบบแล้ว ก็ต้องหาสิ่งมาทำ
ครับหาวัสดุ
ครับ วัสดุ
ที่เหมาะสมครับ
หาวัสดุมาทำ แล้วก็ต้องไปลองกับต้นยางจริง
ใช่ถูกต้องฮะ
ใช่ครับ
ๆเคยมีมีปัญหาไหมคะว่าเออเราคิดแล้วนะว่ามันจะต้องดีปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้
มีฮะ ทุกอย่างทำมาครั้งแรกจะใช้ไม่ได้
มันยังไงคะคือมัน มันติดตั้งยากหรือว่ามันไม่ทนทาน
แรกเลยนะฮะเราเราเลือกวัสดุเนี่ยเรื่องหมวกเนี่ยเราเลือกวัสดุเป็นพลาสติก
ค่ะ
พี พี นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็น ผมกับคุณนุชาเนี่ยได้คัดสรรแล้วว่าน่าจะเป็นตัวพลาสติกที่ มีความคงทน
ค่ะ
นะฮะมากมากที่สุดในบรรดาเรื่องของตัวพลาสติกเองแล้วก็ เรื่องของการ ความบางของมันเนี่ยทำให้ มันสามารถ ปรับเป็นหมวกได้นะฮะ
ค่ะ
ก็เลยเราเลือกวัสดุตัวนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเรามาถึงเรื่องของ การยึดติดก่อน
ยึดติด
อ่ายึดติดกับต้นก่อนว่ายังไงถึงจะง่ายนะครับ แรกเลยเนี่ยเราก็ดีไซน์มาเป็นหมวกรุ่นแรกของเรานะครับซึ่ง
ต้องขออนุญาตหยิบให้ท่านผู้ชมดูคือเยอะมากวันนี้พอเยอะมาก อ่ารุ่นแรกรุ่นแรกคืออันไหนคะ
ที่มีกระดุมฮะ
เอารุ่นแรกที่มีกระดุมท่านผู้ชมเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อน อ่ะนะคะรุ่นแรกเป็น ที่มีกระดุม อันนี้
นะครับใช่ครับ
ทำไมต้องมีกระดุมคะ
อ่าเดิมทีนะฮะเรากลัวเรื่องของฝนสาด
อืม
นะครับแต่หลังจากที่เราได้เอาไปทดสอบแล้วเนี่ย การฝนที่จะสาดเนี่ยปริมาณน้อยมากนะฮะทำให้
ค่ะ
รุ่นที่สองเนี่ยเราตัดกระดุมทิ้ง นะครับจะเห็นว่ารุ่นแรกของเราเนี่ยจะทำเรื่องของตัวรูปร่างเนี่ย
คือ ท่านผู้ชมสังเกตว่าความโค้งเนี่ย
เท่ากันหมด
อ๋อคือนี่คือความโค้งคือเท่ากันหมด
อ่าถูกต้องครับเท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลย
พอเอาไปใช้งานจริงแล้วเนี่ยลักษณะการใช้งานเนี่ย
ค่ะ
บางส่วนเนี่ย ไม่จำเป็น
อืม
นะครับ เชฟเลยออกมาเป็นรุ่นที่สอง
ค่ะ
คือออกมาเบี้ยวนิดนึง นะฮะส่วน
รุ่นที่สองท่านผู้ชมมีรุ่นที่สอง
จริงๆขอเสริมในส่วนที่เป็นกระดุมนิดนึงฮะ
ค่ะ
ไอ้ที่เป็นกระดุมนี่คือว่าไว้สำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะฮะก็คืออุปกรณ์เสริมก็คือเป็นม่านนะฮะ
อืม
เป็นม่านเป็นเสื้อคลุมลงมาจนถึงจอกยาง
อ๋อ
อ่า
นึกออกไหมฮะก็คือจะเป็นไว้สำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะฮะเป็นม่านลงมาถึงจอกยางนะฮะแต่ปัญหาก็คือว่าเกษตรกร
ค่ะ
จะต้องถลกม่านขึ้นมาทุกครั้งหลังจาก
แล้วก็ค่อยเอาน้ำยาง
ใช้งานเสร็จหรือว่าฝนหยุด นะฮะแต่ว่าต้องมาทำอย่างนั้นทุกๆวันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันปริมาณต้นยางมันเยอะ
เยอะ
คือกำ
แต่ถ้าเกิดไม่ถลกขึ้นมาก็คือว่าหน้ายางจะไม่โดนอากาศ อากาศจะไม่ถ่ายเททำให้หน้ายางภายใน
เออ
สองสาม วันก็จะ
เสีย
เน่าได้
อ๋ออีกแล้ว
นะฮะการที่เราคิดเยอะเกินไปเนี่ยมัน
ใช่
ก่อให้เกิดปัญหาตามมา
ค่ะ
เราเลยต้องตัดตรงนี้ออกไปแล้วก็มาวิเคราะห์กันต่อว่า ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นจะต้องมีตัวม่านเนี่ยมันยังป้องกันน้ำฝนได้อยู่อีกไหม
ค่ะ
ประสิทธิภาพของไอตัวพาราแคปเองเนี่ยยังสามารถที่จะ คงอยู่ ตามวัตถุประสงค์ได้อีกไหม หลังจากวิเคราะห์แล้วเสร็จแล้วก็โอเคเราก็จบลงแค่นั้นก็เพียงพอสำหรับมีอุปกรณ์แค่ปีกหมวก
อืม
ไม่โดยไม่ต้องมีม่านอีกแล้ว
ท่านผู้ชม
ครับผม
ต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนนะคะว่า รุ่นที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นรุ่นที่สาม
ใช่ครับ
คือรุ่นแรกคือมีกระดุม แล้วก็ลักษณะโค้งเนี่ยคือโค้งเท่ากัน
ครับผม ครับผม
นะคะแล้วก็อย่างที่คุณอนุชาได้บอกไปก็คือว่าสามารถที่จะมีอะไรปิดได้
ครับ
นะคะพอมารุ่นที่สอง มารุ่นที่สองต้องมาดูภาพกันนะคะว่าจะเป็นแบบนี้นะคะหยิบถูกนะคะหยิบถูก
ถูกฮะถูก
ครับหยิบถูกรุ่นนี้คือตัด
คือมันจะมันจะไม่โค้งมนนะคะมันจะไม่โค้งมนท่านผู้ชมอาจดูดีๆคือจะโค้งแบบเบี้ยวๆ
กระดุมออกไป
ใช่ครับ
พูดถูกนะคะ
ถูกฮะ
ครับ
โค้งแบบเบี้ยวๆทำไมต้องเบี้ยว
เอ่อเราต้องการเราต้องการส่วนที่ สูงที่สุดของโค้งนะฮะไปปิดจอก
ๆเออ
ถ้วยยางถ้วยที่รองน้ำยาง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะครับส่วนที่
หลังจากทำการฮุบงุ้มแล้วนะฮะหลังจากทำการ
อ่า
งุ้มนะคะ
งุ้มเข้ากับต้นยางแล้วนะฮะ เชฟทุกอย่างเนี่ยคือว่ามันต้องได้กัน
อ่า
จริงๆแล้วคือโรงงานเราเนี่ยคือเราทำไดคัตหรือว่าตัวบล็อกเนี่ย ทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้งนี่สูง สองสาม เมตรเลยนะฮะถ้าไปดูที่โรงงานเนี่ยพอเราทำเสร็จแล้วก็คือโอเคมันใช้ไม่ได้เราก็ต้องทิ้งไป
ค่ะ โอ้โห
นะฮะ
อย่างนี้คือเขาเรียกว่าเอาใจใส่
ครับ
ทุกรายละเอียด
ครับ
นะคะ ถ้าฝนตกหนักมากๆใช้ได้ไหมคะ
ถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้ครับแต่เราไม่แนะนำให้ไปตัด
ค่ะ อืม
สมมุติ เราเราไปตัดเนี่ยนะครับ เราได้เราได้ปริมาณรายได้เนี่ย
มันจะไม่คุ้ม
พันสองพันบาทสมมตินะฮะแต่คุณต้องตากฝน
ค่ะ
ไปตัด
ค่ะ
คุณกลับมาไม่สบายคุณเข้าโรงพยาบาล
เออไม่ เป็นหมื่นเลยทีนี้
ไม่คุ้มกับรายได้ที่เสียที่ที่ได้มานะฮะเราไม่แนะนำให้ถ้าฝนตกหนักเนี่ยไม่ควรตัดแต่ถ้าฝนตกเนี่ยสักสองสามชั่วโมงก่อนตัดหรือหลังตัดเนี่ยโอเคอันนั้นถือว่าเราได้ประสิทธิภาพเต็มที่เพราะปกติถ้าเกิดฝนตกปริมาณนั้นเนี่ยชาวสวนจะไม่ตัดกันแล้ว
มันไม่คุ้มกัน ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
อย่างนี้ก็คืออุปกรณ์นี้ติดตั้งไว้ที่ต้นตลอดเวลาได้เลย
ตลอดเวลาครับ
ครับต้องต้องเรียนว่าวัตถุประสงค์มันคือมีอยู่สอง สองอย่างนะฮะสองขั้นตอนก็คือขั้นตอนแรกคือถ้าเกิดว่าฝนตก
ค่ะ
ก่อนที่จะออกไปทำการกรีด
อืม
นะฮะนั่นหมายถึงว่า ถ้าฝนหยุดตกในทันทีนั้นถ้าฝนหยุดตกหรือว่าตกแค่ปล่อยๆเนี่ย
ค่ะ
คุณสามารถจะออกจากบ้านแล้วไปกรีดยางได้เลยเพราะว่าหน้ายางเนี่ยอยู่ในสภาพที่แห้งสนิท
อ่า อ่า
นะฮะ พร้อมที่จะให้ทำการกรีดได้เลยนะฮะสองก็คือว่าถ้าเกิดว่ากรีดไปแล้วเนี่ยสมมติว่าไปออกไปกรีด ตีสองนะฮะกลับกรีดเสร็จแล้วก็คือฝนตกลงมาในขณะที่น้ำยางกำลัง
ค่ะ ไหลอยู่
ไหลอยู่ ฝนตกลงมาก็ไม่สร้างความเสียหายกับน้ำยางในในถ้วย
อืม
นะฮะโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าฝนน้ำฝนกระเซ็นลงไปไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ถือว่าเสียหาย
ทีนี้ล่ะนะคะ หลังจากคิดค้นเรียบร้อยแล้ว แน่นอนค่ะ ประเทศไทยของเราต้องมีการจดสิทธิบัตร
ครับ
เรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยครับ
เรื่องเรียบร้อยนะคะ
จริงๆก็กำลังจะบอกว่าจริงๆเพราะคือเราเรียบร้อยภายใน ต้นปีที่ผ่านมาปลายปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป
อ๋อเหรอคะ
มันใช้เวลานานมากครับต้องเรียนว่าต้องใช้มันใช้เวลานานมาก
คือเราสังเกตจากรูปลักษณะแล้วเนี่ยอาจจะคิดว่าเออมันง่ายๆนะก็แค่ตัดตัดตัดให้มันได้ตามรูป
ครับ
แต่แท้ที่จริงแล้วการวิจัยหรือว่าการที่เราจะผลิตหรือว่าคิดค้นสิ่งสิ่งนี้ออกมาเนี่ยมันใช้เวลาร่วมแล้วทั้งหมดกว่าจะมาถึงรุ่นที่สาม
ฮะ
ใช้เวลากี่ปีคะ
เกือบสองปีเกือบใช้ครับใช้คำว่าเกือบสองปีจนถึงณเวลานี้ที่ผมพูดได้เลยว่ามันอยู่ตัวแล้วแทบจะไม่ต้องคิดอะไรต่อแล้ว
เกือบสองปี ค่ะ อ่า
ถ้าคิดมากกว่านี้ก็คืออาจจะสร้างปัญหาได้ นะฮะครับผม
<laughs> ทีนี้ทำไมมันต้องมีท่านผู้ชมสังเกตนะคะว่าพอมันมีหมวกออกมาแล้วเนี่ย ตรงมันจะมีสีดำ
ฉนวน
ๆใช่ไหมคะคือเอา
เป็นฉนวน
ครับ
ไว้มัดเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะเป็นตัวกันน้ำ
กันนะไม่ให้มันไหลซึมผ่านลงไป
ซึมผ่าน ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยฮะคือหมวกกันฝนต้นยางไม่ใช่สิ่งใหม่สำหรับชาวสวน
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ชาวสวนพยายามจะคิดค้นและทำเองมาตลอดนะฮะแต่ว่านั่นหมายถึงว่าคือผมสมมุติว่ามีต้นยางอยู่หมื่นต้น
อืม
หมื่นต้นนี้คือถ้าทำเองเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนกว่าจะครบทั้งทั้งหมื่นต้นนะฮะ
ค่ะ อ่า
นั่นคือ ยุ่งยากในการทำ
ค่ะ
อุปกรณ์นะฮะ แล้วก็ความคงทนใช้ได้ประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนนี้ก็จะกลายเป็นขยะที่ห้อยอยู่ที่ต้นยาง
อืม
นะฮะคือนี่ไอ้ตรงนี้คือชาวชาวสวนจะจะรู้จะรู้จักจะรู้กันดีฮะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นไหมก็คือจำเป็นในยามหน้าฝน
ต้องเป็นขยะนะคะ
นะฮะ
โดยเฉพาะตอนนั้นภาคใต้ด้วย
ใช่ครับผมอย่างระนองเนี่ยคือที่เขาบอกว่าฝนแปดแดดสี่เนี่ยคือโอเคคุณฝนตกสักแปดเดือนละในหนึ่งปีแดดก็ ออกมาแค่สี่เดือน
อ่านิดเดียว
นิดเดียว
นะคะ
ใช่ไหมครับคือชาวระนองเนี่ยคือพยายามคิดค้นกันมาค่อนข้างจะนานแล้ว
อ๋อแปลว่าหมวกนี่คือมันไม่ได้เป็นสิ่งใหม่แต่มันเป็นสิ่งที่คิดค้นมาตลอดแต่ว่าเรายังหาจุดจบหาสิ่งที่ดีที่สุดยังไม่ได้เท่านั้นเอง
นะฮะ ไม่ไม่ใช่เลย ใช่ครับผมแล้วก็มาวกกลับมาที่อธิบายตรงที่ว่าไอ้ตัวฉนวนสีดำนั่นหมายถึงว่าวิธีการยึดเกาะกับต้นยางนั่นคือว่าเดิมทีก็คือชาวเกษตรกรใช้ยางซิลิโคนหรือไม่ก็เป็นยางมะตอยเรียกว่าอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้สามารถที่จะให้
ค่ะ อ๋อ
ปีกหมวกเนี่ยยึดติดกับต้นยางให้ได้
ค่ะ อืม
นั่นหมายถึงว่าต่อต้นเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงในการทำหมวกหนึ่งใบของชาวเกษตรกร
โอ้มันนานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันค่อนข้างจะ ยุ่งยากนะฮะยุ่งยากมาก
โอ้เหลืองี้หนึ่งไร่เจ็ดสิบต้น
ครับถึงต้องใช้เวลาหลายๆเดือนถึงจะ
หลายวันนะครับ
ครบหนึ่งหนึ่งหมื่นต้น
ไม่ต้องกรีดกันแล้วค่ะทีนี้
<laughs>
ติดแต่หมวกนี่แหละ
อ่าเพราะนั่นคือมันวกกลับมาที่โจทย์ของเราว่าทำ
ใช่ครับ
ค่ะ
ยังไงให้ ใช้วัสดุที่สามารถที่จะ ยึด ติดกับต้นยางแล้วก็ได้ประสิทธิภาพโดยที่ว่าไม่มีน้ำไม่รั่วไม่ซึมนะฮะให้เร็วที่สุด
ค่ะ อืม
เราก็ต้องคดคิดค้นหาวัสดุ ที่ออกมาเป็นในรูปแบบของเป็น ตัวคล้ายๆเป็นยางนิ่มๆนะฮะ
อ๋อ
นี่คือฉนวนกันรัดง่ายๆ
รัดง่ายๆติดตั้งง่ายๆ
ครับครับผม
ใช้เวลาในการติดตั้งสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ ถึงหนึ่งนาทีห้านาทีสิบนาที
จริงๆแล้วหลังจากเป็นหมวกประกอบชุดแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปยืนอยู่หลัง ถ้วยยางเนี่ย ใช้เวลาประมาณสักห้าวินาทีคุณก็สามารถจะติดตั้งเสร็จแล้ว
ห้าวินาทีหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็คือว่าติดตั้งสัก
ใช่ เป็นการประกอบชุดให้เสร็จก่อน
อ๋อค่ะ
ประกอบชุดเข้าไปเดี๋ยวจะจะจะโชว์ให้ดูว่าประกอบชุดเสร็จแล้วเป็นยังไง
เดี๋ยวถ้ายังไงช่วงเบรกต่อไปเราจะให้คุณอนุชา
สาธิต
ประกอบให้ดู
สาธิตประกอบชุดนะฮะ
เดี๋ยวประกอบกันดูดีกว่านะคะว่ายากง่ายแค่ไหนและนอกจากนี้ค่ะห้ามพลาดใช้ได้นานแค่ไหน
ครับ
ต้นทุน การที่เราลงทุนต้องพูดว่าลงทุน
ครับ
ซื้อหมวกมามาติดที่ต้นยางระยะเวลาในการกรีดกำไรที่เราได้ต้นทุนที่เราเสียไปมันยังไงมันคุ้มกันไหมอันนี้ต้องรอติดตามชมกันในช่วงเบรกต่อไปช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ